safari park ฮัลโหล ตอนนี้เราก็อยู่ในรถแล้วนะคะ ที่เรากำลังจะไปถ่าย Giraffe เอ้ยไม่ใช่ เราจะไปสวนสัตว์กันนะคะ Safari ไอ้รถตัวเนี้ยที่เป็นยีราฟหนึ่งพัน หนึ่งพันบาทอะคนละหนึ่งพันก็คือไม่ทันรอบนะคะ เราไม่ได้จองมา ก็คือได้คิวประมาณเที่ยง ซึ่งตอนนี้สิบเอ็ด สิบโมงครึ่งก็ไม่รอนะคะ เราไม่รอ มาแล้ว
เขาให้ตั๋วไปแล้วฮะ
ตัดกันนะครับคล้ายๆเหมาบัสนะครับ
ค่ะ
กระจกเปิดได้นะครับกระจกเปิดได้
กระจกเปิดได้ ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะไปกันแล้วนะคะตื่นเต้นมากเลย
ผมว่ากุญแจรถอยู่กับรถเหรอ
Giraffe ใช่อยู่ล็อกแล้ว ผัดกันนะคะ
ด้านหน้าเรานะครับจะเป็นกวางฟลอโร่นะครับ
ฮัลโหลเธอ กวางทองฮัลโหล
เดี๋ยวผมจะจอดให้ป้อนอาหารสักแป๊บหนึ่งจากนั้นผมจะพาไปต่อนะครับ
เฮ้ย กุ๊กกู เฮ้ยฮัลโหล
ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยให้ Giraffe มาไม่เป็นไร
ฮัลโหลเธอ
โอเคนะครับ你们那个两个停车我停车接你那个停车检查吃东西
พวกเธอ พวกเธอคืออะไร
โอ้
เป็นรอยไหมอย่างเงี้ยพี่
พี่อันนี้คืออันนี้คือให้ขนม
เป็นรอยนะครับเป็นรอยแน่นอนนะครับเป็นรอย
อันนี้คือ
เอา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 แม่
แน่นอน
อันนี้คือให้ได้ใช่ไหมคะ
ป้อนได้นะครับป้อนได้เลยนะครับป้อนได้นะครับจะเป็น
เอ
เอ้ยหยิบ้ไปถ่ายให้
ย
กล้วยหรือเป็นแครอทก็ได้นะครับให้กวางนะครับยังไงก็อย่าให้หมดก่อน Giraffe นะครับเวลาป้อนอาหาร
อ๋ออ่าพอ
เออเดี๋ยวหมดก่อน Giraffe
เพราะว่า
พอก่อนพอก่อน
Giraffe สนุกแน่นอนนะครับ
Giraffe สนุกแน่นอน
โอเคโอเค
ไม่มีค่ะ
เฮ้ยกวางเผือก
ไปเดี๋ยวเป็น Giraffe พ่อปัด
ให้เขาไปได้ไงเขาตามเวลาเขา
ไม่มีลูก อาหารหมด อาหารหมด
ยังไม่ไปนะครับป้อนก่อนนะครับ
ดูดิ
โอ้โหงวงเขามันอ่ะ
โอ้ยเยอะมากเลย ดีดดีแล้วที่ได้ขับรถเข้าไป
ไอ้เขา
ฮัลโหลค่ะทุก
เดี๋ยวเป็นรอย
เขาชนเลย
คน
หมดนะครับ
รถเป็นรอยไหม
รถส่วนตัวเข้าได้แต่ไปถือ Giraffe ก็ไม่สนุกนะครับเปิดมากก็ไม่ได้ไม่งั้นกระจกแตกนะครับกระจก
ดีดนี่มันโดดเลย มันกระโดดนี่ ปีนรถเลย ถ้าดีที่เธอไม่เอารถเข้ามา นี่
อ่ะ
เมื่อกี้มันกระปีนเลยอ่ะ
ไม่ต้องดูหรอกแม่
เราเข้ามาได้เวลาป้อนอาหารเราต้องยื่นแขนออกไปไกลๆนะครับ
ใช่ ไม่งั้นมันกระโดดนะเนี่ย
เขากวาง
เธอ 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 เธอคือใครกันอ่ะ ฮัลโหล
แม่ มองกล้องด้วยสูงไป
ค่อยๆ
ชิ้นหนึ่ง
เดี๋ยวจะจอดให้ป้อนสองจุดนะครับ ถ้าจอดบ่อยอาหารเราจะหมดก่อนนะครับ จะจอดให้ป้อนด้านในอีกจุดหนึ่งนะครับ
ป้า
จะมีเนื้อทรายด้วยนะครับ ที่เรามองเห็นอยู่นะ
นี่กวางเหรอเนี่ย
อันนี้กวางฟลอโล่นะครับ
กวางวอลโล่
ข้างในจะมีเนื้อทรายด้วยนะครับ
ดูท่านอนดิ ท่านอนอ่ะตัวเองดูดิ เอ้ยดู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 
แม่งนอนที่
你看那个有一只在右边，ฝั่งขวามือนะครับ
เออตัวเองดูดิดูดิ
มีตัวหนึ่งนะครับ
นี่ตัวเล็กใช่ไหม
ครับตัวเล็กเพิ่งปีหกเดือนนะครับ
หกเดือน
มันไม่ปีนกำแพงออกไปเหรอพี่
ไม่ปีนนะครับ
เชื่อง เชื่องอยู่เนี่ย
หน้าตลกมากเลยอ่ะ
ไป
ให้เดี๋ยวป้อนอาหารก่อน
ครับป้อนอาหารก่อนนะครับ
อ่ะแม่
อันนี้จะมีเนื้อทรายนะครับ เนื้อทรายก็จะมีกวางฟลอโล่ด้วยนะครับ
กวางเรนเดียร์เนี่ย
ใช่เรนเดียร์
เอาแม่
เดี๋ยวก็ปิดก็ได้นะครับ
พรุ่งนี้ เอ้ยเดี๋ยวรอจากอันนี้ค่ะป๋า
ไม่ไปกวนมันอีก ไม่ยอมเออ ไม่มองกล้องเลยอ่ะ
ครับคือไปชนเพื่อนเป็นแผลนะครับ
เลยดิ
ต้องตัดออกนะครับ ที่จริงเขาจะร่วงอยู่แล้วนะครับ
มองไม่เห็น
ไม่ได้ขายนะครับ อันนี้ไม่ได้ขายนะครับ
มันคนละพันใช่ไหม
ใช่นะครับ
ไอ้นั่นมันฟางม้าไหมเหรอ
อันนั้นเป็นกวางดาวนะครับกวางดาวนะครับ
ไอ้ไอ้เขาตัดเขาอ่ะ
ก็ก่อนก่อนแม่
อันนี้ไม่มีประโยชน์อะไรนะครับ เขากวางมันนี้ไม่มีประโยชน์อะไรนะครับ
ไม่มีประโยชน์อะไร
ตัวใหญ่ให้ไปเถอะ
กวางที่มีประโยชน์นะครับ เดี๋ยวก็เห็นนะครับ จะเป็นกวางดาวที่เขาเขานะครับ เป็นของกรมป่าไม้นะอันนี้ไม่มีประโยชน์นะครับ
โอ้โหเอ้ย
ถึงจะล่วงไปก็ไม่มีประโยชน์นะครับ
เยอะดี
โอเคเอาไปแล้วไปแล้ว
เดี๋ยวโทษนะครับผมคุยกับ
ไปเลยพี่ มาแม่ หยิบให้เยอะๆไปหน่อยดิ มีอีกก็เป็นกระปุก
呃，你们是马来西亚吗？
อ่าต่อ
马来西亚那个前面还有ยีราฟ那个湾
เธอ เธอ
那个
มองกล้องด้วย
ชื่ออะไรกันอ่ะ
ห้าวัน
ทีนึง
เออ ชื่ออะไรกันเราให้เธอไปแล้ว
你们
เริ่มร้อน
对拍照
เมื่อกี้เราให้เธอไปแล้ว เราต้องไปให้ยีราฟบ้างแล้วนะ
他四万，你一个两个给他就最好。
เข้าใจไหม เธอโผล่หน้ามาสิ
哦，
เธอโผล่หน้ามา
等一下那个要呃穿的，
ไม่เอาแล้วปวดหลัง
เธอโผล่หน้ามา
我看对，
แล้ว
เธอดูตัวตัวนี้สิ
อะไรนะครับ
อะไรอ่ะ
ไม่รู้นะครับโรงเชือดไม่มีนะครับที่นี่ไม่มีการฆ่าสัตว์ในสวนสัตว์นะครับนะ
จะเอาให้ได้เอ้าตัวเองไม่โดน แบบกินเยอะเกินไปเห็นไหม ไอแล้ว
随便你们那个给老鼠路可以，还是老
เองดูรถเขาดิ
เฮ้ยดูมันร้องดิ
เฮ้ยเป็นไงวะ
呃，对对，按两边两边两边
เขาเขามันจับได้ไหมพี่
ได้นะครับ เดี๋ยวปิดประตูให้ผมด้วยนะครับ
จับจับเขาดีโน้ต
เราจะผ่านเข้าโซนเสือกันนะครับปิดประตูให้ผมด้วยนะ
เอาเดี๋ยวมันกินมืออ่ะ
สองมือนะครับเปิดสองมือมองไว้นะ
นะ เสือเสือนะ
เดี๋ยวมาดูเสือกันนะครับ เดี๋ยวค่อยเปิดนะครับยีราฟจะมุดเข้ามาหาเราตรงคลองอาหารเลยนะ
เฮ้ยนี่ไงจับแล้วนิ่มๆนิ่มๆแต่ไม่กล้าจับแล้วอะ
คลองอาหารยีราฟนะครับ
นิ่มๆตัวเอง
เขามันนิ่ม
อาหารอย่าให้หมดก่อนยีราฟนะครับเพราะว่ายีราฟจะมุดเข้ามาหาเราในรถบัสเราก็สามารถถ่ายได้
มันเป็นเหมือนกำมะหยี่ กำมะหยี่ บ๊ายบาย
หมดนะครับใช่หมดนะ
แล้วใครเปิดให้อ่ะ
เราจะไปเสือโคร่งนะคะ
มีคนดูแลอยู่นะครับ มีคนดูแลอยู่ด้านหลังให้เรา
ต้นไม้เนี่ย
นี่ไงนี่ข้างนี้ตัวหนึ่ง
ๆก็มี
นี่โคนต้นไม้ขวามือเต็มเลย
ต้องให้อาหารไหม
เดี๋ยวหลับให้ได้แม่ลงมาดิ
แม่ยื่นมือไป นี่ไงตัวเองดูหน้ามันดิ หน้าโคตรโหดเลยอะ
นู่นไงตัวนู้นตรงสระ ตัวนู้นตรงสระน้ำกำลังเดินนู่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 นตัวนู้นกำลังเดิน
เนี่ย นี่เดินมาแล้ว
เดินมาแล้วตัวหนึ่งข้ามถนนด้วยเนี่ยนี่
ย่องครับย่องนะครับ ย่องแล้วย่อง
ย่องมาแล้วนี่
ย่อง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 
ย่องไปหารถเขาเลยอ่ะ
เนี่ยเห็นตัวนู้นโอ้เห็นตัวนู้นข้างหน้า
ตัวนู้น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 กำลังเดิน
นี่นี่นี่ตัวนี้
เออ
นี่ไง
นี่ไง
โอ้ยตัวมันเรื่องเลย
ที่เราซื้ออาหารเพศเมียเพิ่งจะปีกว่าๆนะครับ
แม่
น่านอนดิ
นะตัวใหญ่ไปรุ่นด้วยนะครับถูกไปรุ่นเขาอยู่นู่น
เฮ้ยมีคนนั่งอยู่ในรถด้วยพี่
อันนั้นเจ้าหน้าที่ดูแลไม่ทำร้ายรถส่วนตัวนะครับ
อ๋อ
เปิดอย่างนี้แล้ว
ประมาณนี้นะครับ
แล้วทำไมเขาไม่กลัวกัดเลยเหรอ
เราก็ชินแล้วไง
เขากลัวนะครับเขาไม่ใช่สัตว์จะกลัวคนเลี้ยงนะครับนะ
อ๋อสัตว์กลัวคนเลี้ยง
อ๋อกลัวเจ้าของใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ เหมือนเราเลี้ยงแมวเลี้ยงสุนัขเลี้ยงช้างบ้านเรานั่นแหละ
เลี้ยงมาตั้งแต่เด็กใช่ป่ะ
ไม่เด็กนะครับปีกว่านะครับปีกว่าตัวใหญ่นะ
อ๋อ อ๋อคนเลี้ยงเสือเก่งนะ
ก็ดูดิเขานั่งแบบชิลๆมากเลยอ่ะ
เขาก็ จะโดนกัดอยู่นั่นแหละ
อ๋อ
โดนกัดอยู่นั่นแหละเพราะว่าเขาตัวใหญ่นั่นแหละ
เนี่ยก็นั่งอย่างนี้แล้วเวลานอนแล้วมันไม่
นั่งชิลมาก
แต่พวกนี้เชื่องไงพี่ก็
เชื่องกับเจ้าหน้าที่นะครับอย่าง
เชื่อพอสมควร
อ๋อ
ผมลงไป
เสือดำ
เดี๋ยวค่อยเดินดูนะครับนู่นเสือดำอยู่
อ๋อ นู่นไง
อ๋อปล่อยมาเดินเล่น
เป็นใจชอบมากนะครับนักล่าเสือดำ
เดี๋ยวเดี๋ยวดูดู
แม่
โอ้เสือดาวน่ารักมากเลยอ่ะใช่เลยเนี่ยน่ารักมากเลยเสือดาว
อันนี้คืออยากกินกวางนะครับ ลงมาดิ แค่นี้นะครับเสือดาวเพราะว่าเขาชอบขึ้นบนต้นไม้นะครับรอบชอบวิ่งเล่นขึ้นบนต้นไม้แหละเหมือนเสือชีต้าในสารคดีเหมือนกันนะครับวิ่งเล่นบนต้นไม้นะครับนะครับเหมือนกันหมดเลยนะครับทุกอย่างเสือดำ
แม่แม่หันกล้องมาดิ อ๋อ เออ อืมไม่เหมือนแมวเลยอ่ะ
เฮ้ย
เสือดำสองตัวอยู่ข้างหน้าเรา
มันมีแมวตัวหนึ่งไงที่ลายนี้เลยอ่ะ
แมวดาวนะครับเป็นเชียงใหม่นะครับ
โอ้
เสือดำนอนอยู่
เสือดำ สองตัวนี้ไม่กัดกันเนาะ
พันธุ์เดียวกันเนี่ย
ไม่กัดนะครับ
หรือว่า
ใช่
อยู่บนข้างบน
หลับเพลินเลย
โชว์ตูดอย่างเดียวเลย ตัวผู้ด้วย
ยกขึ้นให้สุดเลยนะครับ
มาแล้ว เธอคืออูฐหรือเปล่า เฮ้ย
จอดไม่ได้นะครับเขาไม่ให้จอดนะครับ
แม่
ตรงนี้
ค่ะ
มันมีกล้องจับเราอยู่สามสี่ตัวนะครับ
อูฐ
ตรงนี้จอดไม่ได้เลยนะครับ
ห้ามจอด เฮ้ยฮัลโหล อูฐอูฐ
มาไหมอูฐมาไหมเขาไม่ให้จอดนะครับมีกล้องจับอยู่ตรงนั้นสองตัว
ทำไมอ่ะพี่
ไม่รู้เขาไม่ให้จอดนะครับ
แต่รถลูกค้าจอดได้
ได้นะครับรถบ้านจอดไม่ได้นะครับ ดูก่อนนะครับมันจะมาไหมอูฐมา
แล้วทำไมเราไม่แย่อาหารให้เรื่องนี้ยีราฟจะเข้ามาเหรอ
เหลือไว้นะเหลือไว้นะอาหารเหลือถึงยีราฟนะครับ
นั้นอูดนั้นอูดแม่นั้นอูด
เหลือถึงยีราฟนะเธอ
หนูเหรอ
มีรถบัสตามมาแล้วเราไปหายีราฟดีกว่านะครับ
ไปเลยพี่
ค่ะไปเลย
ยังไม่ได้ยีราฟนะครับมีรถบัสตามหลังเราอยู่
พี่เหรอพี่ใช่ป่ะ
อะไรนะ
เข้ามาตรงนี้เมื่อกี้ก็เราก็ผ่านมาแล้วป่ะ
ยังไม่ผ่าน
ไม่ผ่านนะครับผ่านข้างหน้าตรงนู้นนะครับข้างหน้าเข้าโซนนี้
อ๋อคนละที่กันอ่า ก็เละอ่ะ
โอ้โหตัวมันใหญ่มากเลยอ่ะ
ยีราฟมาแล้ว
เพิ่งให้นะอย่าเพิ่งให้นะครับออกมาดูก่อนนะครับ
ยัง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 
เฮ้ย
ยังยังยัง
อ๋อได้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 ทีนี้ได้ได้ได้มา
โน้ตโน้ตโน้ตเอาเข้ามาดิ
เอาเร็ว
เอาได้ได้ให้เขามุดเข้ามาให้เขามุดเข้ามาให้เขามุดเข้ามา
โน้ต ถอดแมสดิ อ้าวทำไมไปปลา
เอาเหรอ
เอามุดเข้ามาระวังนะระวังตกบันไดนะระวังนะถือขันอาหารมา ระวังบันไดนะครับระวังบันได
ไอ้
จานอาหารไหม
เฮ้ยหมดเลย
ถือไว้ถือไว้ไม่งั้นหมดเอาป้อนป้อนป้อนถ่ายรูปนะครับป้อน อย่าให้หมดนะถ้าหมดเขาจะไปเลย
หมดเลยหมดเลย
นี่นี่นี่
อย่าอย่าให้มา
เฮ้ยไปทางโน้นดิ
อย่าวางนะครับอย่าวางอย่าวางอย่าให้กินหมดอย่าให้กินหมด
แม่โดนลุม
ถือเอาถือเอา
แม่ไม่เห็นหัวเลยแม่หันหน้ามาหน่อย แม่เฉยๆเดี๋ยวตกบันได
อย่า
อยู่เฉยๆไม่เป็นไร
ระวังนะระวังนะ
ไม่เป็นไรแม่จับได้แม่ลองลูบไปดิไม่มีอะไรเลย
มาอีกแล้ว
มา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  ไหนไหนไหน
เฮ้ย
ไม่เอาพอแล้ว
เอาดิถือเอาถือเอา ผมแบ่งให้แล้วเนี่ย
เอาแม่
มามามา
เอ้ย
เอาผมแบ่งให้แล้วเนี่ย
ไม่น่ากลัว
เฮ้ย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นอยู่ อยู่เฉยเฉยอยู่เฉยเฉย
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวเขาไม่กัด
อยู่เฉยเฉย
ยังไงก็ไม่กัดนะครับยังไงก็ไม่
มันไม่ได้กัด โอ้โหแม่
ยังมีกล้วยอยู่
เอาแม่ค่อยๆให้มาดิ
เฮ้ยเยอะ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 
หมดแล้วมันจะไปแล้ว
แม่อยู่เฉย อยู่เฉยเฉย
ถ่ายรถถ่ายรถรถรถ
อ่ะเร็วเร็ว
พอแล้วพอแล้ว
ถ่ายแม่แหละหนูถ่ายแม่
ไม่สวย
นั่งปักเทียบแล้ว
ไม่เอามันโทร แม่ จับมันได้ดินี่มันจะตาย
ไม่เอา
อดีตเด็ดถ่ายเด็ดให้
ไม่เป็นไร
ไม่อยู่
ดูแม่
สรุป
เอาแล้วเอาแล้ว
ป้าป้า
ระวังตกบันไดนะป้า
รู้ไม่ตกอ่ะ
เอ้ยไม่อิ่มเหรอเนี่ยลุกขึ้นมาเลย
โอ้ยตัวนี้แม่กินลูกเดียวเลย
หมดเลย
หมดยังอ่ะ
โอ้ย
เอาลุกขึ้น
ยังไม่หมดโอ้ย
เอาแม่มาข้างหลัง เลือกหัวได้
ไม่เอาไม่เอาปล่อยแล้ว
เอาไป
หมดแล้ว
ไม่เป็นไรครับไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
พอ บ๊ายบาย
ถ่ายดีด้วยอ่ะ
เอาแม่มาอีกแล้วอ่ะ
ไม่แล้ว ดีจับดีเออนั่นแหละ
อ๋ออ๋อ
ได้ภาพที่สวยนะไปแล้วนะ
ใช่ผมไม่ซื้ออ๋อ
โอเคบ๊ายบาย
โอ้ย
ดู
หายแล้วกู
แม่โดนลุม แม่โดนลุม
มานั่งได้แล้ว โอ้ ไอ้สรุปมันสนุกหรือกลัววะเนี่ย
ทั้งสองอย่าง
ร้องร้องกรี๊ดทั้งคันเลย
กลัวมันจะงับมือ มีไหมมีงับมือไหม
ไม่กัดยังไงก็ไม่กัด
เฮ้ย
เอาดิถือเอาถือเอา ผมแบ่งไว้ให้แล้วดิ
เอาแม่
มามามา
เอ้ย
เอาผมแบ่งไว้ให้แล้วเนี่ย
แม่งน่ากลัว ใจเย็นใจเย็นใจเย็นอยู่เฉย อยู่เฉยเฉยอยู่เฉยเฉย
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวเขาไม่กัด
อยู่เฉยเฉยมันไม่ได้กัด
ยังไงก็ไม่กัดนะครับยังไงก็ไม่กัด
โอ้แม่
เอายังมีกล้วยอยู่
เอาแม่ค่อยๆให้มาดิ
อ่ะ
เออ
เยอะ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 
หมดแล้วมันจะไปแล้ว
เอาหมวกหมวกหมวก แม่อยู่เฉย อยู่เฉยเฉย
ถ่ายโน้ตถ่ายโน้ตโน้ตโน้ต
อ่ะเร็วเร็ว
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ถ่ายแม่แหละหนูถ่ายแม่
โอ้ย นั่งปักเทียบแล้วกู
แม่ จับมันได้นี่นิ่มจะตาย
ไม่เอา
อดีตเด็ดถ่าย
ไม่เป็นไร
ไม่อยู่
เด็ดให้
นี่ตลกตลก ระวังตกบันไดนะป้า
รู้ไม่ตกอ่ะ
เอ้ยไม่อิ่มเหรอเนี่ยลุกขึ้นมาเลย
โอ้ยตัวนี้แม่กินลูกเดียวเลย
หมดเลย
หมดยังอ่ะ
โอ้ย
เอาลุกขึ้น เอาแม่มาข้างหลัง ลูบหัวได้
ไม่เอาไม่เอาปล่อยแล้ว
เอาไป
หมดแล้ว
ไม่เป็นไรครับไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว